สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ข้าวปั้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอารางวัลไปให้ลูกค้าจับกัน แต่ว่าต้องตอบคำถามให้ได้3คำถามก่อนไปกันเลย รู้จักร้านได้ยังไงคะ
อ่าแฟนเป็นคนติดตามใน TikTok ครับพี่แล้วก็บอกผมแนะนำผม
อ๋อ TikTok ร้านมีทั้งหมดกี่ช่อง
ถ้าจะไม่ผิดประมาณ5 หรือ 6ช่องเนี่ยแหละ ถ้าจะไม่ผิดเลย
ใช่หรือเปล่า เปิดดูก่อน <laughs> เดี๋ยว search ให้ ล่าสุดนี่ไม่ได้ช่วยเลยนะ แต่ว่า search TikTok ให้ละ6รวมช่องนี้เป็น โอเคอะตอบใหม่ เราแบบว่าไม่ได้เตรียม <laughs> ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมเลย อ่ะสรุป TikTok ร้านมีกี่ช่องคะ
7ครับ
โอเคถูกค่ะ <laughs> กันให้บอกความประทับใจที่มาหน้าร้านวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีครับผมประทับใจแล้วก็ได้เครื่องรวดเร็วครับผม
แล้วตอนส่งยอดนี่มีการกดดันยอดลูกค้าไหมคะ
ไม่มีครับ
ลูกค้าเลือกเป็นผ่อนแบบไหนคะเนี่ย
ผ่อนแบบผ่อนไปใช้ไปครับ
ผ่อนไปใช้ไปแบบตามใจเนาะ
ครับผม
คำถามเราก็จะให้จับทั้งหมด3รางวัลอ่ะใครจะจับบ้าง3รางวัลเลยนะ กระบอกน้ำหมี่ภูทรงเตี้ย ได้กระบอกน้ำอีกแล้วอะ แก้วน้ำมีฝาปิด อุ๊ยน่ารักลูกค้า เรียกเหมือนเซ็ตมาแล้วอะขอบคุณลูกค้ามากนะคะ
คร
ขอบัคุณค่ะ
บ